นี่ฮาวสวัสดีค่ะทุกคน คลิปนี้นะคะ เราก็มาทักทายกันแบบจีนค่ะสำหรับคนจีนหรือว่าคนไทยเชื้อสายจีนนะคะ อย่างมินิเลียนเองนะคะ ก็เป็นคนไทยเชื้อสายจีนนะคะ บ้านคนจีนเนี่ยเขาจะมีเทพเจ้าประจำบ้านนะคะ ก็คือตี่จู้ค่ะ ก็คือหน้าตาแบบนี้นะคะ ตี่จู้เรียกว่าตี่จู้หรือว่าตี่จู้เอี๊ยะค่ะ แล้วแต่ภาษาจีนกลางจีนแต้จิ๋วจีนแคระก็คือแล้วแต่ภูมิภาคของคนจีนแต่ละภาคที่เขาเรียกกันนะคะ คลิปนี้ค่ะเราจะพามาดูตี่จู้ที่ไม่ใช่แบบว่าตี่จู้แบบตายแบบเดิมๆโบราณโบราณสีแดงๆมาเลยจ้าแดงแจ๋อย่างนี้นะคะ เราจะพามาดูชุดบิวท์อินตี่จู้ที่เป็นตี่จู้ลายหินอ่อนค่ะ ใช้งานตกแต่งนะคะ เข้ามาช่วยก็คือบ้านที่แบบตกแต่งสไตล์วินเทจสไตล์อังกฤษสไตล์แบบว่า luxury อย่างเงี้ยค่ะจะได้ไม่ต้องแบบว่าใช้ตี่จู้สีแดงแบบเดิมๆนะคะ ก็จะมีตี่จู้รุ่นใหม่ๆ ที่เป็นแบบโมเดิร์นขึ้นมานะคะ เอามาฝากค่ะวันนี้ก็จะมีให้ดู 2 แบบค่ะ แบบที่ 1 ก็คือแบบออกแนววินเทจคลาสสิกค่ะแบบที่ 2 ก็จะเป็นสไตล์ตี่จู้แบบ luxury ค่ะ โอเค งั้นเรามาเริ่มกันแบบที่ 1 เลยจ้า ตอนนี้นะคะ รูปข้างหลังของมินิเลียนนะคะ ก็จะเป็นตี่จู้สไตล์แบบว่าวินเทจคลาสสิกนะคะ ก็จะมีคิ้วบัว ตัวตี่จู้เนี่ยก็จะเป็นหินอ่อนค่ะ เป็นหินอ่อน หินอ่อนเนี่ยก็จะซื้อที่ร้านพวกขายตี่จู้นะ รุ่นใหม่ๆพวกนี้จะมีให้เลือกหลายสีเลย สีชมพูสีเหลืองน้ำผึ้งอะไรพวกนี้นะคะ ก็ลองไปเลือกดูค่ะ ตี่จู้อันนี้นะคะ ก็จะเป็นตี่จู้ลายมังกร แต่ว่าเป็นสีหินอ่อนสีขาวจ้า แล้วก็ตู้บิวท์อินชุดนี้ค่ะมินิเลียนนะคะ ก็ดีไซน์ให้มันเข้ากับบ้านสไตล์บ้านของลูกค้าค่ะ บ้านก็จะเป็นแบบว่าแนวแบบ Spanish นะคะ ก็คือมันจะแบบว่าไปทางยุโรปนะคะตู้เนี้ยข้างบนค่ะ พิเศษก็คือว่าข้างบนเนี่ยจะไว้เป็นเจ้าแม่กวนอิมค่ะ เจ้าแม่กวนอิมนี้นะคะ ก็ด้านหลังเนี่ยจะฉลุลวดลายนะคะ ให้แบบว่าดูแบบมีรัศมีค่ะ เวลาไฟด้านบนเนี่ยเป็นดาวไลท์ส่องลงมา มันก็จะดูแบบว่าเป็นรัศมีนะ และใต้เจ้าแม่กวนอิมเนี่ยก็จะเป็นลิ้นชักสามารถเลื่อนเก็บของได้นะคะทำให้แบบว่าเมื่อก่อนเนาะบ้านทั่วไปเนี่ยธูปสารพัดบทสวดมนต์อย่างเงี้ยไม่มีที่เก็บค่ะ แต่ว่าตู้ใบเนี้ยก็คือว่าเราดีไซน์มาแล้วคือสามารถที่จะเลื่อนเก็บของได้ค่ะ กลับมาตรงตี่จู้นิดนึงนะคะ ใต้ตี่จู้เนี่ยฐานเนี่ยข้างล่างที่ว่าเป็นลายหินอ่อนที่แกะสลักภาษาจีนเนี่ยแบบโชคดีนู่นนี่นั่นอะไรพวกนี้สามารถที่จะเลื่อนออกมา แล้วก็วางเป็นขนมวางเป็นน้ำชาสำหรับบูชาได้คือว่าเป็นแบบเลื่อนออกมาได้นะคะสำหรับชุดนี้ค่ะ ก็ด้านข้างเนี่ยจะเป็นการที่จะ built-in ให้แบบว่าดีไซน์มันล้อไปกับงานพื้นที่ฟังก์ชันที่เราเป็นทางเดินเนาะตรงนี้ก็จะเป็นดีไซน์ที่คือคิดมาแต่ละที่เนี่ยคือว่าเป็นหนึ่งที่เท่านั้นนะคะ ก็ให้มัน cover ไปกับงานออกแบบภายในบ้านงานสถาปัตย์ภายนอกนะคะสำหรับหลังนี้นี่ก็สวยงามเจ้าของบ้านก็ถูกใจชอบมากๆสำหรับงานดีไซน์ที่ดีไซน์ไปให้นะคะ เดี๋ยวเราไปตี่จู้แบบที่ 2 ค่ะแบบ Luxury โอเคมาค่ะ ตี่จู้แบบที่ 2 นี่คือแบบ luxury นะคะ เป็นตี่จู้ที่แบบว่าตกแต่งด้วยงานกระจกงานหินแบบว่าเต็มที่เลยนะคะ ก็ยังคงด้านบนเนี่ยจะคงเป็นเจ้าแม่กวนอิมนะคะ แบบองค์ยืนเนาะแต่ว่าด้านหลังเนี่ยก็จะ backing ด้วยหินอ่อนอาราเบสกาโตนะคะ สีขาวค่ะ ต่อมานะคะ ก็จะเป็นด้านล่างเนี่ยจะเป็นซุ้มของตี่จู้ค่ะ ก็จะเป็นมีซ่อนไฟด้วยเห็นไหมคะ ไฟเนี่ยก็จะแบบว่าสวยงามนะคะทำให้แบบว่าละมุนอบอุ่นนะคะ ตัวตี่จู้อันนี้ก็จะเป็นหินอ่อนเหมือนเดิมนะคะ คือทุกคนเห็นไหมคะว่าตี่จู้รุ่นใหม่ๆค่ะ ไม่จำเป็นต้องแบบว่าโบราณเหมือนเดิมแล้วนะคะ ก็สามารถเป็นที่สักการะบูชาของบ้านคนไทยเชื้อสายจีนนะคะ ที่อยู่ในไทยทำให้แบบว่าบ้านเนี่ยสวยขึ้นด้วยนะคะ ด้วยการที่แบบว่ามีตี่จู้สวยๆแบบนี้ มีชุดบิวท์อินตี่จู้สวยๆแบบนี้นะคะ ก็ทำให้บ้านสวยขึ้นแล้วก็น่าเคารพยำเกรงเวลาใครเข้ามาเนี่ยก็จะเจอตี่จู้แล้วก็ไหว้ตี่จู้ไหว้เจ้าที่เจ้าทางของเราก่อนเข้าบ้านค่ะสำหรับใครนะคะที่อยากมีตี่จู้สวยๆแบบนี้นะคะ ก็สามารถที่จะเข้ามาดูคลิปของ Mint Million Channel ได้นะคะ คลิปต่อไปเนี่ยอาจจะมีเรื่องวัสดุมาคุยให้ฟังหรือจะมาออกแบบให้ดูนะคะ ก็สามารถที่จะติดตามคลิปของ Mint Million Channel ได้ หรือถ้าใครไม่อยากทำเอง ก็สามารถทักเข้ามาสอบถามว่าถ้าเกิดจะจ้างใครอะไรยังไงเนี่ยก็คือ Mint Million ค่ะเป็นที่ปรึกษาเป็นเพื่อนให้นะคะ เรื่องเกี่ยวกับงานตกแต่งบ้านค่ะ โอเคงั้นวันนี้ไปก่อนนะคะ อยากมีบ้านสวยๆตี่จู้สวยๆแบบนี้สำหรับคนไทยเชื้อสายจีนนะคะ ก็ดูคลิปนี้จ้า วันนี้ไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย